มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มวัย 40 วูบดับขณะร่วมวิ่งมาราธอนที่จังหวัดชัยภูมิ ปั๊มหัวใจสุดยื้อชีวิต เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สุดเศร้านะคะสำหรับคนที่ร่างกายไม่แข็งแรง แต่ว่าหักโหมออกกำลังกายหนักจนถึงชีวิตนะคะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 13 ธันวาคม 63 ร้อยตำรวจโทพิชาพร กุณา รองสวสอบสวนสภ.เมืองชัยภูมิ รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลชัยภูมิ ว่ามีนักวิ่งรายการชัยภูมิมาราธอน 2020 เสียชีวิตที่โรงพยาบาลชัยภูมิ จึงรุดมาตรวจสอบที่โรงพยาบาลชัยภูมิค่ะ จากการตรวจสอบพบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งรายสวมเสื้อวิ่งรายการชัยภูมิมาราธอนสีส้มกางเกงขาสั้น ทราบชื่อก็คือนายนพดลอายุ 40 ปี ชาวตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ ตรวจสอบทราบว่านายไพศาลเข้าร่วมการแข่งขันวิ่งรายการชัยภูมิมาราธอนซึ่งจัดโดยจังหวัดชัยภูมินะคะ โดยออกสตาร์ทบริเวณถนนสายชัยภูมิตาดโตน หลังจากวิ่งได้ไม่นานนายนพดลเกิดล้มฟุบลงกับพื้น ต่อหน้าต่อตานักวิ่งที่เข้าร่วมรายการเดียวกันค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างคุณธรรมชัยภูมิเร่งปฐมพยาบาลนะคะ ก่อนที่จะเร่งนำตัวส่งยังโรงพยาบาลชัยภูมิ ก่อนที่นายไพศาลเสียชีวิตในเวลาต่อมา ด้านญาติผู้เสียชีวิตไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการช็อกหัวใจล้มเหลว ก่อนจะนำร่างไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป ทางนี้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ และเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่หักโหมวิ่ง จนเกินกำลังตัวเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ